ไปแล้วเดินทางแล้วนะคะ ขอให้เดินทางถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะคะ ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง ลุงป้าก็เดินทางแล้วนะคะย่าชิเนาะ ย่าชิด้วยนะคะ โอ้ดอกกุหลาบนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ถึงแม้จะบานแล้วแต่ก็ยังสวยนะคะ แต่ดอกตุมๆนี้ใกล้จะบานนะคะ ต้องเร่งน้ำนะคะ เร่งน้ำเขาจะดอกใหญ่เนาะ แล้วก็จะบานอย่างสวยงามนะคะ อย่างช่อนี้นะคะนี่ ช่อนี้ก็ถ้าขาดน้ำนะคะ ก็จะดอกไม่สมบูรณ์นะคะนี่ ดูก็รู้นะคะว่าขาดน้ำนะนี่ ดูดอกแห้งกลีบดอกไม่มีแรงนะคะ นี่ ต้องให้น้ำเยอะๆดินมันแห้งค่ะ ดูจากดินนะคะ ดินมันแห้งจริงๆ
ลุงค่ะลุงบอกว่ากลับแต่เช้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ย่าจะไปไหน เอ้า
หน้าหลัง
อุ้ยดูดูดู <laughs> โอ้โห
หน้าหลังจ้า
มีขนมไปฝากหลานด้วยนะคะ
เอาขนมไปฝากหลาน
นี่ค่ะ เอาย่าจะกลับกับใครย่า
กลับกับลุงป้า
อ๋อ
กลับ
พอแอดมินมาถึงเมื่อคืนนี้นะย่า
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่า
มาถึงเมื่อคืนนี้แหละแอดมินน้อยนะ
ฮะ
แอดมินน้อยมาถึงเมื่อคืนนี้
บอก
จ้า
ค่อยขึ้นไปแล้วเมื่อคืนแอดมินน้อยมา
ค่ อยก็ลงมาว่าจะถ่ายคลิปแต่ว่าเขาหลับก็เลย
อ๋อ
เพราะเขากลับมาถึงดึกอยู่เหมือนกัน
โอ้นี่ไงข้าวสารบอกให้ป้าไทยบ้านกับแอนมาเอาหน่อยเด้อ
อ๋อจ้าจ้า
นี่ไงข้าวสารแม่ที่ฝากมานะ
โอ้ดีนะที่ฝนไม่ตกเมื่อคืนนี้เนาะถ้าฝนตก
เขาใส่ถุงยางอยู่
อ๋อกันฝนกันน้ำด้วยเพราะว่าเขาสงกรานต์
อ้าวมีบุญมันมาอยู่พี่
เฮ้ยมีบุญไปอยู่ทุกที่แหละมีบุญ
มีบุญไปอยู่ทุกที่ อ้าว ที่ไม่มี
มีขนมนะคะเพราะว่า มี FC ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนน้ำแข็งใสแอนแต่ว่าเราก็กินน้ำหวานทุกวันเนาะ เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นขนมก็ได้นะคะ ก็เลยย่าก็เอาขนมแม่ดาก็เอาขนมเหมือนกันค่ะเพราะว่า น้ำหวานนั้นเรา ความน่ารักของเพื่อนรักต่างวัยนะ เพื่อนรักต่างวัยนะคะเอาเล่นกันเล่นอะไรกันนั่นน่ะ ไป เดี๋ยวเราจะออกไปด้านหน้านะคะรดน้ำต้นไม้ดอกไม้นะคะ เพราะว่าสายๆแดดก็ร้อนนะคะ แดดก็ร้อนมากเลย ดูทานตะวัน บ้านแม่ดาก็กำลังเบ่งบานสวยสดงดงามเลยทีเดียวพอดีลมมา ดินหมดเลย สงสัยจะต้องอันไหนที่มันเปื้อนเพราะว่ามันยังไม่แห้งเนาะ เพราะว่ามันยังไม่แห้งอันไหนมันเปื้อนก็คงจะ ต้องได้ซักใหม่ โอ้ยลมแรงมากเลยเมื่อคืนนี้น่ะ ลมแรงแรง เอา เอาทำไมมันปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้ซะแล้ว ไงคะจำปีจำปา จำปีจำปา ว่าไง โอ้ยใบกระบอกของนั้นเลยนะนี่ ของเขานะ ด้วยการปีนป่ายต้นไม้ วิ่งเล่น ดูจำปา อยากเล่น ว่าจังได้ สวนมะนาวสวน
เยอะตรงนี้ เออเราบอกเออ ได้ก้อนเออแล้ว
นั่นน่ะอัน
ทิ้งลงน้ำเลย
ลกที่ตมนั่นน่ะอันนั้นก็ได้ยาเออ อันที่เราว่าอันต้นโหระพาที่เขา นี่นะลาดล้างหนามันมี
เล็บเงามันนี่
เออเน็บอันเน็บแถวโคนอันนี้ละ โคนอันห้าวโหดนี่คู่มือนี่ละ มันก็ติด
ไปก็ถึงคนรักแม่ ของป้าดา เอาแล้วลุยขี้โคลนแล้วออกมาออกมาคันนี้นะออกมา
โอ้โห วิ่งใหญ่เลยนะ
โอ้
ลุยน้ำแล้ว
โอ้
ลุยน้ำแล้วเอา ดำหมดแล้วนี่
เอออาบว่านี่น้ำกระได
ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้านได้นะ
นี่มาเนี่ยมันจะกินน้ำบ่วะ
ต้องซื้ออันเถอะกระมังน้ำมันวิ่งโอ้นี่น้ำ
นี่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 กินน้ำ มานี่มานี่มานี่
โอ้หิวน้ำ
เอากินไปดูให้ได้ช่างเอาไปเอง
วิ่งอยู่
คนหิวน้ำ
ไปกินน้ำไป
มานี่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 
กินน้ำไปเดี๋ยวว่านะออกมาเล่นสงกรานต์อีกนะ
เอากระมังมาเถอะมันเฮ้เฮ้เอามาให้
เล่นน้ำนะ น้ำมนต์ว่า
ลอยเลยนะ
ดูสิพระเอมเล่นมันเล่นสงกรานต์แล้ว
เฮ้เขากินไปนี่นะ มันหิว ถ้าเลยหิวน้ำมาละ
หิวทั้งสองแล้วเลยกินน้ำ
หิวน้ำ มันกินน้ำไหลมันตัวใหญ่
เออมันกินน้ำเยอะไงมันกินหัวอาหารนะมันกินเยอะ
โอ้เล่นสงกรานต์ด้วย
เลโก้หิวน้ำ
หิวน้ำ พ่อจะลงโหยเมื่อกี้นี่ไปไปนี่นะไป ไปไปเมื่อ มามา เมื่อบ้านเฮิรนเข้าไปเฮิรนเข้าไปเฮิรน
หิวน้ำหิวน้ำเอาน้องมา ทำธุระส่วนตัวเนาะทำธุระส่วนตัว โอ้ยวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุขเลยนะ ภารกิจให้เสร็จก่อนนะ วันนี้ป้าก็ออกมาแต่เช้านะคะ แสงยังไม่แรง เจ้าก็คือสูงเทียมฟ้าแท้ คุณภาษาอังกฤษนะคะคุณดวงสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ